สวัสดีค่ะทุกๆคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดคลุกผงลาบนะคะ ทุกคนกินกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ กบก็จะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ โอเค เดี๋ยวกบจะเอาไก่ใส่ เรียงในหม้อนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนกบก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะ ก็กด ไปที่ไก่ แล้วก็มาที่สตาร์ท เลยนะคะ เราจะต้องออกมาค่ะทุกคนมากลับกัน กด stop แล้วก็ เอาออกมากลับก่อนนะทุกคนจ๋า เสร็จแล้วเอาใส่กลับเข้าไปคืน เอากดคำว่าสตาร์ทต่อไป โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวกบก็จะออกมานะ ชูบเราก็จะเอาไปใส่กล่องกันนะคะทุกคนเลยใส่ลงไปในกล่องนี้ ไม่สามีกบชอบหยอกกบกลัว เขาจะโดนหม้อทอดนะคะทุกคนไก่สีสวยมากเลยดูดิน่ากินไหมอ่ะ โอ้ย น่ากินมากทุกคนไก่แบบสีสวยงามมาก ใช่ไหมคะคุณอำนาจ คุณอำนาจก็จะ I love you <laughs> โอ้ย เหลือไปแล้ว ไก่สีสวยมากเลยนะคะทุกคนจ๋าเราก็จะเอาผงลาบเนี่ยค่ะ ตัดเลย มันจะเป็นสีแบบนี้นะ มองเห็นไหมเอ่ยไม่รู้นะใส่เข้าไป เยอะไหมที่เราไม่ต้องเยอะหรอกเนาะ เอาให้มันแซ่บๆเลยไหมอ้วน นะ พูดหน่อยเขาจะคิดว่าหนูพูดคนเดียว
ไม่ได้
เขาไอทุกคน I love you แค่นี้ก็พอ ซูมออก
Shake shake shake
เช็ค เช็คเช็ค
shake your booty.
<laughs> อย่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ไหม ติดลิขสิทธิ์ไหมเพลงยิ่งดังอยู่ไหม นี่เอาพริกใส่อีกไหมที่รักสักหน่อยหนึ่ง
ตามใจ
ให้มันแซ่บๆ โอ้ยน้ำลายไหล ได้กลิ่นลาบนะคะทุกคนก็คือผงลาบอเนกประสงค์นั่นเองนะทุกคนมันก็จะ ได้กลิ่น เช็ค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  ไม่ได้ร้องหนูไม่ได้
Shake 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 watermelon.
check one check two
Shake แตงโมก็ได้
check three check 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 โอเค
Shake แตงโม Shake แตงโมก็จบ
check one check two check three โอ้ตัวนี้โอ้เผ็ดแน่นอน นะคะคุณอำนาจค่ะเราก็จะ โอ้ใส่เข้าไปในจาน โหอันนี้นี่ ผงเต็มเลย บางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้ โอ้ยน้ำลายไหลทุกคน ทุกคนจ๋า ไก่คลุกผงลาบง่ายๆไก่ทอดคลุกผงลาบ เมนูกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็สุดยอดเลยนะทุกคนแบบนี้โหดูนี่ติด เดี๋ยวกบจะ ทำอีกเมนูหนึ่งนะแต่เอาเมนูนี้ไปก่อน เพราะว่ากบทำกินไปแล้วรอบหนึ่งไงนั่นน่ะ แต่ทีนี้ก็ โอ้ยน้ำลายไหลเอ้ยมันหอมมากเลยนะทุกคนถ้าทุกคนแบบว่า เขาเรียกอะไร เคยแบบกินผงลาบแบบ สำเร็จรูปอะทุกคนจ้ะมันจะมีความหอม ความแบบ แต่สไปซี่แน่นอนเผ็ดเปรี้ยว
10 เหรียญแน่นอนฝรั่ง
เนาะกี่เหรียญ เวอร์แค่ไก่ก็10แค่ไก่ก็เท่าไหร่แล้วอะ เสียดาย แล้วก็ tell เจสซี่ talk to เจสซี่
Yes, come get some, boy.
บอกเขา ไฟล์เขาเห็นด้วยเห็นวิดีโอแล้วแหละโอเคทุกคนเป็นไงคะน่ากินไหมคะนี่ก็คือไก่ทอดคลุกผงลาบนะคะทุกคนเป็นเมนูง่ายๆนะจริงๆที่เราเมควิดีโอนี้เพราะว่าเราอยากให้ลูกชายส่งผงลาบกับไอ้ผัดกะเพราเขาสั่งไปเขากินหมดก่อนเลยนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะ แบบคล้ายๆบอกว่าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวฉันจะส่งเงินมาให้เธอนะแล้วเธอซื้อให้ฉันนะอะไรแบบนี้แต่จริงๆมันแค่นิดหน่อยเองเดี๋ยวให้สามีไปซื้อเพิ่มก็เลยแบบโชว์ไอเดียว่าทำแบบนี้ให้เขาแบบทำแบบนี้ก็ได้นะอะไรแบบเนี้ย ก็ทำวิดีโอให้เขาดูด้วยค่ะทุกคนโอเคขอบคุณที่รับชมนะคะมาค่ะทุกคน เมนูไก่ทอดคลุกผงลาบนะคะทุกคนเหมือนคล้ายๆไก่วิ่งบ้านเรานั่นแหละทุกคนจ๋าแซ่บวิ่งอ่ะบ้านเรา โอ้ยน้ำลายไหลโอเคไปแล้วบ๊ายบายค่ะ